ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ลานม้าเขลางค์ ได้รับ สอนนักเรียน ใหม่ พร้อมๆกัน 4 คนในวัยใกล้เคียงกัน แล้วผมได้ทำคลิป นะครับ เริ่มตั้งแต่คลิป 118 118 ผมได้พูดถึงนักเรียน ว่าเขาใส่ตัว นะครับ หรือว่าเคลื่อนที่ ไปกับหลังม้าได้ดีมากๆ 119 ผมพูดถึง นักเรียน ว่า มีความสามารถเฉพาะตัวสูง สามารถควบคุมม้าได้ เรียนได้เร็วกว่า นักเรียนคนอื่นๆ ใน คลิป 120 ผมได้พูดถึง นักเรียน ได้ยกตัวอย่างถึงเรื่อง การนั่ง บนอุปกรณ์ ถัง นะครับ นักเรียนคนนี้ทำได้ดี แล้วถ้านั่งม้า เปรียบเทียบกับ รูปอื่นๆ ของเขาเอง ใน Facebook ลองเข้าไปดูครับ จะเห็นว่าท่าทางเขา สง่าขึ้นเยอะเลย วันนี้คลิปที่ 121 นักเรียนคนนี้ นะครับ ได้รับการเรียนเหมือนกับคนอื่น คือเริ่มจากนั่งถัง แล้วก็กำชับถึงเรื่อง ทรงตัวต้องนั่งตัวตรง เท้าเหยียดลงมา แล้วก็ เท้าเหยียด ส้นเท้าตรงกับตะโพกตรงขึ้นไปกับหู นะครับ นักเรียนคนนี้เป็นนักเรียนที่นั่งม้าได้สวยได้ดังใจ ผมซึ่งเป็นครูผู้สอน นะครับ แต่การใส่ตัวยังสู้ คลิปของ 118 ไม่ได้ แต่ว่าส่วนรวมแล้ว ในการนั่งม้าสง่ามากครับ